วัสดีนะคะวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศการจัดส่งต้นไม้นะคะ ขึ้นรถกระบะรั้วนะคะเป็นกระบะคิววันนี้เราก็ส่งต้นไม้ให้ลูกค้านะคะไปจังหวัดชลบุรีนะคะไป อำเภอบางละมุงแล้วก็บ้านบึงนะคะไป2อำเภอวันนี้ไป2อำเภอเราก็จัดต้นไม้ขึ้นรถอยู่นะคะตอนนี้ก็จะ ใช้นะคะใช้ ห่อนะคะห่อสแลนสำหรับต้นใหญ่นะคะด้านต้นเล็กเราก็จะใช้ใบตองนะคะห่อข้างนะคะเพื่อเก็บความชื้นให้ต้นไม้นะคะ ชุดนี้นะคะก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลเป็นชุดโอนจองของลูกค้านะคะลูกค้าได้โอนจองเอาไว้ตั้งแต่ ปลายปี65นะคะ ตอนนี้ก็จะส่งวันนี้เดือนมีนาคมตามที่ คิวนัดกันนะคะ ส่งไป ชุดนี้นะคะส่งไปที่อำเภอบางละมุงชลบุรีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปที่อำเภอ บ้านบึงนะคะบ้านบึงวันนี้ไปชลบุรีทั้งสองท่านเลยนะคะลูกค้าที่คิววันนี้ก็รอรับต้นไม้ตามคิวนัดกันเลยนะคะเดี๋ยวรถไปใกล้แล้วเขาก็จะโทรไปแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งก่อนจะถึงตอนใกล้จะถึงนะคะลูกค้าก็รับโทรศัพท์ของทางร้านของทางรถที่ไปส่งด้วยนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะจะส่งต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นแบบหมอกรงไปรษณีย์หรือว่าแบบรถกระบะรั้วคิวแบบนี้นะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะทางร้านของเรามีบริการจะส่งทั่วประเทศนะคะส่งถึงบ้านทั่วประเทศเลยนะคะ จะส่งนะคะตามจำนวนต้นนะคะ จะเป็นรถกระบะรั้ว6ล้อ10ล้อ10ล้อพ่วงอยู่ที่จำนวนต้นนะคะเรามีบริการจะส่งทั่วไทยทุกวันเลยนะคะวันนี้ไปชลบุรี2คันนะคะเป็นกระบะรั้ว เป็นกระบะรั้วทั้ง2คันเลยนะคะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีลูกค้าสามารถมาคัดต้นไม้เองหน้าร้านได้นะคะหรือเอารถมารับเองที่นี่หรือว่าจะมาคัดต้นไม้แล้วให้รถของเราบรรทุกไปส่งให้ก็ได้นะคะบริการจัดส่งทั่วไทยเลยนะคะ อาจจะส่งทุกวันนะคะร้านก็เปิดทุกวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะร้านปิดวันอาทิตย์1วันนะคะต้นไม้สวยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมูซังคิงมาเลนะคะมูซังคิงมาเลหรือว่าจะเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองยาวลิ้นจี่นะคะตอนนี้เราก็มีโปรลดนะคะโปรลดหลากหลายราคาหลายสายพันธุ์เลยนะคะลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้ก็มีบริการจะส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะ โปรลดหลายสายพันธุ์เลยนะคะช่วงนี้ลูกค้าที่สนใจนะคะช่วงนี้ก็จะได้โปรราคาพิเศษพิเศษไปนะคะสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ